หมู่บ้านกอไผ่โทนมีความเป็นมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ เรียกว่าบ้านพายโทน สมัยนั้นมีด้วยกันสี่ครัวเรือน ต่อมามีคนอพยพเข้ามาอยู่ด้วยกัน ยี่สิบ หลังคาเรือน มีกอไผ่ใหญ่หนึ่งกอ มีพายอยู่อาศัยหนึ่งตัว ในความเชื่อของคนสมัยนั้น เชื่อกันว่า ถ้าพายตัวนี้ปรากฏตัวให้คนเห็นในครั้งใด ก็จะเกิดเหตุมีอันเป็นไปแก่ชาวบ้าน ต่อมาชาวบ้านได้ร่วมกันหาวิธีกำจัดพายตัวดังกล่าว จึงทำให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ส่วนกอไผ่กอนั้น ชาวบ้านได้ตัดและนำมาสร้างบ้านได้สี่หลังคาเรือน แล้วต่อมา ชาวบ้านได้เปลี่ยนชื่อบ้านพายโทนมาเป็นบ้านกอไผ่โทนจนถึงปัจจุบัน ที่ตั้งของบ้านกอไผ่โทน โดยทั่วไป ส่วนมากจะเป็นภูเขาล้อมรอบ จะมีพื้นที่ราบน้อย มีลำห้วยน้ำพู และลำห้วยตาด ส่วนลำห้วยลาดมีน้ำตกเป็นสถานที่ท่องเที่ยว มีพื้นที่ทั้งหมด สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ ตารางกิโลเมตร มีระยะทางห่างจากอำเภอประมาณ สามสิบ กิโลเมตร อาณาเขต ทิศเหนือติดกับบ้านกำพี ตำบลกกดู่ ทิศใต้ติดกับบ้านกกทอง ตำบลกกทอง ทิศตะวันตกติดกับบ้านล่องไผ่ อำเภอท่าลี่ ทิศตะวันออกติดกับบ้านลาดค้อ ตำบลกกดู่ ประชากรปัจจุบันในหมู่บ้านกอไผ่โทน จากข้อมูลจปฐ จำนวนครัวเรือนทั้งหมดในหมู่บ้าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ครัวเรือน ประชากรที่อาศัยอยู่จริงจำนวน หกร้อยสี่สิบเก้า คน แบ่งเป็นหญิง สามร้อยยี่สิบสอง คน และชาย สามร้อยยี่สิบเจ็ด คน แหล่งการใช้น้ำในหมู่บ้านกอไผ่โทน น้ำประปาถูกนำมาดื่มและนำมาใช้ ส่วนแหล่งน้ำผิวดินที่สำคัญในหมู่บ้าน ถูกนำไปใช้ด้านการเกษตร วิถีชีวิตของคนในหมู่บ้านกอไผ่โทน น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน มีวัฒนธรรมประเพณีที่สำคัญสืบสานในหมู่บ้าน วัดจึงเป็นศูนย์รวมของชาวบ้านและหัวใจของหมู่บ้าน ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรม ทำการเกษตรแบบผสมผสาน ปลูกยางพารา มันสำปะหลัง พืชเศรษฐกิจ ผัก ผลไม้ตามฤดูกาล เช่น เงาะ ทุเรียน และไม้ผลที่ให้ผลผลิตตลอดปี เช่น มะพร้าว กล้วย รวมไปถึงการเลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา ฟืน ชาวบ้านกอไผ่โทนยังนิยมเพาะเห็ดขอน เห็ดนางฟ้า ขายของป่า เห็ดป่า หมูไม้ น้ำผึ้ง ผลผลิตทางการเกษตร สินค้าจักสานไม่ว่าจะเป็นหวด กระติบข้าว ไม้กวาดด้ามยาว กระเป๋า ผลิตภัณฑ์กล้วยของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านกอไผ่โทน และการเลี้ยงแพะเพื่อสร้างรายได้จากเนื้อและนมแพะ เพื่อนำไปขายที่ตลาดร่วมใจบ้านกอไผ่โทน ซึ่งเป็นตลาดที่เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของคนในหมู่บ้าน อีกทั้งยังสนับสนุนกลุ่มผู้สูงอายุในหมู่บ้าน ให้มีกิจกรรมการทำร่วมกัน การทำหมากเบง เพื่อถวายพระในทุกวันพระอีกด้วย การบริหารราชการของนายแสนคมจำปานิน ผู้ใหญ่บ้านบ้านกอไผ่โทน ยังมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของคนในหมู่บ้าน แต่งตั้งคณะกรรมการหมู่บ้าน เพื่อบริหารงานในหมู่บ้าน และประสานระหว่างหมู่บ้านและหน่วยงานภายนอก ให้มีความพร้อมในการปฏิบัติงานในด้านต่างๆ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเชิญทุกท่าน พบกับนายแสนคมจำปานิน ผู้ใหญ่บ้านบ้านกอไผ่โทน และคณะกรรมการหมู่บ้าน ร่วมยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทาง แผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็นค่ะ